สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาสำหรับธาตุลมนะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีมิถุนตุลกุม วันที่ประจำราศีเดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ การอ่านประกาศโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อน Facebook Instagram นะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ Facebook ข้อความจากความรักว่าจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับ Pick a Card นะคะ ส่วน Instagram สำหรับครอบครัว Sun Moonlight ของเราท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลหรือวัตถุมงคลกดติดตาม แล้วก็รับชมได้ตามอัธยาศัยผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง สามารถเลือกรับชมควบคู่ได้เลยทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมนะคะ แล้วก็ตามแบบของ Channel เราค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็น คนโสด คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนี่ไม่ใช่หัวข้อของคุณนะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาค่ะ ขอดู energy หลักของคุณหน่อยว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ เอาละธาตุลม ราศีมิถุน ตุลกุม ว้าว Ten of Fire เอาละ Energy Main King of Air Ten of Air และ Two of Water ว้าว Energy ออกมาบอกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเหมือนว่า ได้ยุติเหมือนมีเกณฑ์การบอกเลิกหรือว่ายุติความสัมพันธ์กันไปได้ค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะ เป็น Energy ของการหยุดการสื่อสารเนาะ Ten of Fire Ten of Air ผมบอกว่ามันมีการยุติความสัมพันธ์ นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะบล็อกนะคะ ทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ ไม่ตัวคุณก็ตัวเขา Energy ในช่วงเวลานี้ Two of Water ออกมาบอกว่ามันเป็น Energy ของความของความคิดถึง หรือว่า Energy ของเขาหรือเธอคนนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในความรู้สึก และใช่คุณทั้งคู่อาจจะเคยมีความรู้สึกเหมือนเป็น soulmate แต่ว่า ในที่นี้มันเหมือนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยุติติลง แล้วก็เหมือนไม่ได้คุยกันนานมากนะสำหรับบางท่าน คนของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำหรือว่าธาตุลมด้วยกัน ทีนี้ King of Air กับ Two of Water ธาตุลมที่รักผู้อ่านมองดูเหมือนคุณได้เจอใครบางคนที่ถูกใจแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้คาดฝัน แต่จริงๆคุณก็รอคอยใครคนนั้นมานานเหมือนกันนะ คุณอยากได้คนที่เป็นของคุณจริงๆเนาะ ที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้นะคะ แล้วก็ไม่มีดราม่า เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ น่าจะมองเห็นนะคะ เอาละ ขอทราบเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาสำหรับธาตุลม ขอดู energy ตัวคุณ energy ตัวเขา ภาพรวม คำแนะนำพร้อมสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ขอทราบ energy หลัก main energy ระหว่างคุณกับเขาค่ะ Hierophant คุณทั้งคู่อาจจะเคยเป็นคู่สามีภรรยากันมาก่อนนะ หรืออาจจะมีเคยเคยมีการวางแผนเรื่องการแต่งงาน บางท่านอาจจะดีลกับพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ ขอดู energy ตัวเขาค่ะ The World และ Strength ขอดู energy ตัวคุณค่ะ Ten of Swords ขึ้นสองครั้งเลยทีเดียวนะ King of Cups ขออีกหนึ่งใบค่ะ Death การ transform Two of Pentacles Magician Page of Cups ว้าว Two of Cups ขึ้นสองครั้ง Amazing Amazing ค่ะ Amazing อะไรเช่นนี้ต้องบอกว่าแบบนี้เลยทีเดียวนะ Ten of Swords สองครั้ง Two of Cups สองครั้ง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ เอาล่ะ เมจี้หลัก Hierophant คุณทั้งคู่อาจจะเคยเป็นอดีตสามีอดีตภรรยา แต่มองดูว่าได้ผ่านขั้นตอนการแยกทางกันไปได้สักระยะ หรือคุณอาจจะเคยมี commitment ถึงขั้นอยากที่จะมั่นหมายแต่งงาน แต่ว่าในเวลานี้เหมือนมันไปต่อไม่ได้ Hierophant ในช่วงเวลานี้ทั้งคุณและเขานะคะ หยุดและใช้เวลาอยู่กับตัวเองในห้วงเวลานี้ ตัวเขาเป็น Eight of Swords The World และ Strength เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องเคลียร์ แล้วก็เขาอาจจะตกอยู่ในวังวนเดิมๆ เช่นความเครียด ซึมเศร้า ความวิตกกังวล แต่เขาจะสามารถผ่านพ้นมาได้ เมื่อผ่านพ้นมาได้ในช่วงเดือนธันวา Energy ออกมาบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ เริ่มมีเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาวนเวียนอยู่ในหัว ทีนี้ Energy ของ The World และ Strength ออกมาบอกว่าบางทีคุณและเขาเนี่ยอาจจะจบหน้าที่ของการเป็นแฟน เป็นคู่รัก เป็นคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็ตามนะคะ แต่อาจจะยังมีเหตุให้ต้องพูดคุยกันอยู่นะ อาจจะเรื่องงานเรื่องคนรอบข้างหรือเรื่องธุรกิจสำหรับบางท่าน ที่บางท่านถ้าไม่ได้มีตรงนี้บอกเลยว่าคุยกันน้อย หรือถึงไม่คุยกันเลย คุณอาจจะดีลกับคนแดนไกลเพราะขึ้นมาเป็น The World รักระยะทางไกลนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเก็บซ่อนความรู้สึกพอสมควร จริงๆแล้วเขารู้สึกเสียดายนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะมันยังคงอยู่ ซึ่งเขาพยายามเคลียร์ตรงนั้นออกไปนะ Strength ความที่เขาเป็นคนเข้มแข็งอาจจะราศีสิงห์เขาคงจะไม่แสดงออกให้คุณรู้ ว่าแท้จริงแล้วอ่ะเขายังมีความรู้สึกว่าอยากที่จะให้วันเวลาที่เคยมีร่วมกันระหว่างคุณกับเขานั้นน่ะหวนคืนกลับมานะ แต่เขายังอยู่ใน circle วังวนเดิมๆเหมือนว่าเขามีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขา คนรอบข้างหรือความสัมพันธ์นี้มันแก้ไม่ออกนะคะ และเขาก็ไม่ได้บอกคุณและจะไม่มีวันบอกคุณ คุณดีลกับคนที่ทั้งปากแข็งใจแข็งแล้วก็ไม่แสดงออกด้วยนะคะ ทีนี้ตัวคุณเป็น Ten of Swords King of Cups Death นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จบละ ไม่มีการหวนคืนแน่ๆ เพราะนี่คือนิสัยของธาตุลม ให้โอกาสหลายๆ ครั้งจนรู้สึกว่าพอละให้โอกาสตัวเองบ้าง คุณเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคง คุณรู้แล้วคุณต้องการอะไร คุณไม่ take action อะไรแล้ว คุยได้ แต่จะคุยในเรื่องเกี่ยวกับเป็นทางการเนาะ เรื่องงาน อาจจะเรื่องครอบครัว เรื่องบุตร เรื่องคนคนนี้ แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวคุณไม่เข้าไปแตะ เขาเองก็ไม่แตะเหมือนกัน เห็นไหม ทีนี้ Energy King of Cups ออกบอกว่าในเวลานี้คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอ New Love แล้ว อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ หรือชาวราศีพิจิก แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามัน transform ไปค่อนข้างจะเร็วมาก หมายถึงพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วมาก ตัวคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเยอะในเรื่องของความฝันเป้าหมายในชีวิต คุณเองก็ transform ตัวคุณเองเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยเช่นเดียวกัน คือความฝันเมื่อเวลาอยู่กับคนคนนี้มันเหมือนกับมันเปลี่ยนไป และตัวตัวคุณก็อาจจะรู้ก็ได้ว่ามันไม่ใช่ความฝันที่แท้จริงของคุณด้วยซ้ำ ทีนี้พอคุณรู้ตัวตนและมีเกณฑ์ว่าคุณได้พบเจอความรักครั้งใหม่ ซึ่งคนคนนี้เป็น soulmate นะ Energy Two of Cups ขึ้นสองครั้งนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วนะ คุณได้เจอ soulmate ของคุณแล้วนะสำหรับบางท่าน ถ้าบางท่านไม่ได้เจอ ผู้อ่านมองดูว่านับจากนี้สองเดือนขึ้นไปก็เป็นไปได้นะคะ คุณก็อาจจะได้เจอนะคะ soulmate ของคุณนั่นเอง ทีนี้ตัวเขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์คะ เขาเป็น Two of Pentacles อ่ายังคงเหมือนเดิมนะ มองดูว่าเขาน่าจะมีคนคุยด้วย แต่เหมือนในเวลานี้เขาก็ประคับประคองการพูดคุยกับคุณด้วย เพราะยังรู้สึกใจหายเหมือนกันที่ต้องยุติความสัมพันธ์กันไปแบบไม่ได้คุย หรืออาจจะมีเรื่องเงิน เรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องทำทำให้ยังต้องคุยกันอยู่ ซึ่ง มันเป็นความสุขเล็กๆของเขาเหมือนกัน เขาพยายาม juggling ในความสัมพันธ์นั่นหมายความว่าเขามีคนคุยนะคะ หรือพยายาม balance อารมณ์ความรู้สึก ไม่ให้มีความต้องการคุณมากไป เพราะเขารู้ว่ามันจบไปแล้ว แต่ว่ามองดูเหมือนกับเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิต หรืออาจจะถามข่าวๆเกี่ยวกับคุณกับคนรอบข้างก็เป็นไปได้นะ มีการพูดคุยบ้างนิดๆหน่อยนะคะ ในเชิงของความห่วงใย ตัวคุณเองเป็น Page of Cups มันคือการเริ่มต้นใหม่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ Energy ของการเริ่มต้นใหม่เยอะแยะเต็มไปหมด New Love ค่ะ การได้พบเจอรักครั้งใหม่ และเป็น Soulmate และอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้เริ่มต้นขึ้น Magician เขาอธิษฐานภาวนาขอให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี เขาอธิษฐานภาวนาว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ อยากที่จะให้คุณกลับเข้ามาอีกครั้ง เพราะ Energy Two of Pentacles อยู่ตรงนั้น แต่ตัวคุณค่ะ Magician และ Page of Cups ออกมาบอกว่าคุณภาวนาขอให้ได้พบรักครั้งใหม่ และรักครั้งนี้ขอให้เป็น Soulmate และก็ดูเหมือนว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นในเร็วๆนี้บางท่านได้พบเจอแล้วนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า Whisper of Angel มีอะไรอยากที่จะแนะนำคุณเกี่ยวกับ Future Love ของคุณบ้างค่ะ เอาละ Energy สวยมากๆเลยเนาะ Energy ของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น รักครั้งใหม่เกิดขึ้น ขออีกหนึ่งใบค่ะ ว้าว New Love ดูสิคะ สวยมากๆเลยธาตุลม ว่าดีใจด้วยจริงๆค่ะ คือว่าอ่านระแวงระแวงตั้งแต่เห็นการ์ดนี้แล้วนะ ว่ามันเป็นการ์ดของ Soulmate Soulmate Connection จริงๆด้วยล่ะ คุณได้พบเจอรักครั้งใหม่แน่ๆ ในเร็วๆนี้บางท่านได้เจอแล้ว เป็นห่วงเวลาที่คุณได้เติบโตทางจิตวิญญาณด้วยหมายถึง คุณเรียนรู้มาเยอะ คุณรู้ว่าว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันดี คุณรู้ว่าคุณจะเคารพตัวตัวตนของคุณยังไงดี เพื่อที่แสดงออกให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้รู้ตัวตนของคุณนะ รักครั้งนี้ที่เข้ามา Two of Cups Double Two of Cups ออกมาบอกว่าเป็นรักที่เสมอเหมือนและเท่าเทียม เป็นรักในแบบที่คุณทั้งคู่คู่ควรซึ่งกันและกัน และเป็นรักครั้งใหม่นะ ไม่มีการ reunion นะคะ เอาละ ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณค่ะ เรามาดูคำแนะนำจาก Angel กัน ว้าว มันฝึกฝนในการทบทวนถึงสิ่งที่คุณต้องการให้ดี เพราะนับจากนี้นะคะ A wonderful thing จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะ Hard Pathways คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับความสุข ความรักที่มีความหวัง ความรักที่ประสบความสำเร็จในแบบที่คุณคาดหวัง ก็กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ หรือจริงๆอ่ะเข้ามาสู่ชีวิตคุณแล้วในเวลานี้ ก้าวต่อไปได้เลยนะ ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณค่ะ เอาละ You grow we เอาละ Energy ออกมาบอกว่า you go we burn ในเวลานี้คุณเติบโตขึ้น และการเติบโตของคุณก็ทำให้ความรักระหว่างคุณกับ Soulmate ถือกำเนิดขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องขอบคุณนะคะ สิ่งที่ เขาหรือเธอคนนั้นอยากจะบอกคุณนะคะ Soulmate อยากจะบอกคุณว่า loving you so much เขารักคุณมากเลยนะคะ และคนที่คุณเคยดีลอยู่ด้วย ลึกๆแล้วในหัวใจของเขา เขาก็ยังคงรักและคิดถึงคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ ธาตุลมขอให้มีความสุขสมหวังในความรัก พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ